Like to be everything you want. Hey girl, let me talk to you. If I was your boyfriend, never let you go. Keep you on my arm, girl, you never be alone. I could be your gentleman, anything you want. If I was your boyfriend, I'd never let you go.
โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณที่รักท่านด้วยครับผมในเก้า Modify วันนี้ ผมจะมาเล่น อะไรวะ นี่ลาย Niki ครับ คนชวนเล่นเยอะเหลือเกินมาจัดเลย โอ้โห อ้าวเฮ้ยกดไม่ติดแล้วผมก็เล่นไปประมาณยี่สิบห้าด่านแล้วมั้ง ไม่รู้ครับ เฮ้ย ไม่ใช่ เอาก่อนเอาก่อนโอเค นี่มันเกมแนวแต่งตัวออนไลน์นะมันไม่มีอะไรเล่นเล่นมันนี่แหละ ไปดิ เฮ้ยเร็วครับเร็ว โอ้ย นี่ หนึ่งถึงยี่สิบห้าใครอยากเล่นก็ ไปเล่นเอาเองนะ เอ๊ะเล่นเลยดีป่าวะ อืม มามามา เล่นนี่เลยดีกว่า ฟรีสไตล์ เฮ้ย ไม่ฟรี นี่ครับ มาทำในเรื่องเลยหนีร้านเมื่อกี้แรงเอสเลย ไม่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 ดูเรื่องกูไม่ดูเรื่อง โอเค quest ทำอะไรครับ อืม อยากไปว่ายน้ำที่ชายทะเลแต่ไม่อยากโชว์พุงใช่ไหม ก็ไม่ยากอะไร นี่ก็ขวางทางกูจัง นี่จุดขึ้นใต้น้ำเราไปว่ายน้ำไม่อยากเห็นพุงก็ต้องว่ายใต้น้ำ นี่ไม่เห็นแล้ว ผ่านไหมเนี่ย เฮ้ย ผ่านวะใส่สองชิ้น เออ พอครับผ่านด่านพอไม่สนใจครับ อืม <coughs> ว่า นี่ครับด่านนี้ด่านอะไรวะ อืมอ่ะ เออช่างมันเถอะเหนื่อยเหนื่อยไปครับผมไม่สนนะครับ อืมเฮ้ยกดดิโอเคครับอันนี้ผมมาชวนเล่นเฉยๆนะ <laughs> นี่ อืม รีบเปลี่ยนชุดลำลองนี่สะดวกก่อนเถอะ ชุดสะดวกนะฮะอืม นี่ครับ นี่สะดวกสุดแล้วโอ้โห วิ่งสบายครับ สะดวกไปเอาไปเอาไป บอกให้ชุดลำลองสะดวกสะดวก เดี๋ยวชุดลำลองเนี่ยชุดนี้แหละ ชุดเดทไม่ใส่เว้ย ไม่โซคุงก็ไม่ใส่ลำบน ไม่เขียนยาวไป นี่ลำลองครับบอกชุดลำลองได้เลย นี่ เท้าเตะเท้าเตะ ลำลองสุดแล้ว ผ่านว่ะ แม่ง นับลบลงเท้าแตะ โอเคไปต่อ นี่ครับ นี่ผมจะเล่นเอาชุดกะลาสีกันมาดูจะได้ป่ะนะ พลังงานหมดก่อนแน่เลย กิจกรรมบนเรือนะ ใช่เลยตั้งแต่สภาพบุรุษสักหน่อยก็คง ใส่บุภาพบุรุษ ผู้ชายครับ สองนี่สองนี่เออ ทอนบนทอนบนนี่ ยังไม่ใส่ ใช่อะแต่งี้มา ไม่ work นี่ไม่เอานี่แหละดีแล้ว นี่ผู้ชายสุดแล้วมึง ผู้ชายครับผมต้องใส่รองเท้าแตะ <laughs> สุภาพบุรุษรองเท้าแตะนะฮะ ประดับประดับข้อมืออย่างเดียวข้อมือข้อมือข้อมือ นี่ครับนี่สุภาพบุรุษสุดแล้ว เฮ้ยผ่านว่ะ ดับลบรองเท้าแตะ ยี่ยี่ ถ้าถึงกะลาสีวันนี้อีกสองหน้านี่ เนี่ยครับผมจะไปถึงชุดกีฬาสีอ้าวผ่านเลยอะไรวะ อู้ผ่านถึงอยู่แล้วงานนี้ อ้าวค้างอีกเฮ้ยเฮ้ย ไม่ค้างครับ นี่ครับผมภารกิจคือปลดล็อกชุดกีฬาสีเนี่ย เออ ดูเรื่องไม่เน้นครับ เฮ้ย แจ้งเตือนแจ้งเตือน อ้าวชิบหายแล้วใส่ชุดอะไรวะเนี่ย อ้าวกดไม่ได้เลยเอาทีนี้ ฟัก ไม่หลุด หำ ทำไมทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเกมใหม่กันหลุด โอ้ เร็วดี รีบนะเนี่ยรีบนะเนี่ย เดี๋ยวปิดกันเยอะแยะเหลือเกิน เร็วดีครับ เร็วครับ ก็รีบครับ <laughs> จะกลับมาเล่นใหม่แล้วอะ เออ โอเคครับ เรื่องไม่เน้นอยู่แล้ว ชุดราตรี ที่ทำให้คนเมาเรือ เอ่อมีดีวิวาด้วย ไหนดีวะนี่เลย รองเท้า สีดำเนี่ยรองเท้าแตะ รองเท้าแตะช่วยคุณได้ ปลาเก๋า ประดับมือนี่ครับ ต่างหู ประดับผม นี่นี่นี่ นี่รองเท้าแตะ ผ่าน รองเท้าแตะก็ผ่าน เออดีดีดีชุดราตรีใส่รองเท้าแตะนะ โอ้ไม่ผ่านว่ะ นี่ครับด่านสุดท้ายแล้วเราจะได้ชุดกะลาสีนะ ความไม่ยากใจของโมโม่ช่างมันไม่เล่นในเรื่อง ไม่เล่นในเรื่องเว้ย ใส่ชุดอะไรจ๊ะ ก็เรื่องก็ หาชุดกุลสตรีสดใสใส่ไปชมพระอาทิตย์ตก นี่พระอาทิตย์ตก ผมตรงไหนวะนี่แหละ มันมีชุดชมพระอาทิตย์ แฟชั่นหน้าร้อนนี่ จะคุมใส่ดีไหม ลงใส่ ไม่ใส่โว้ย ไหนวะ นี่นี่ รองเท้า แตะ เท้าแตะ เสร็จครับกูแต่งแค่เดียว ไม่ผ่านวะ เท้าแตะแล้วโอเค ผ่านเฉย กูได้ชุดกะลาสีแล้ว เนี่ยผ่านสามสิบบาท นี่ครับชุดกะลาสีครับโอเค quest เราเสร็จแล้วเว้ยเรามาดูกันดีกว่าเราแต่งชุดกะลาสีเท่ เอาจุดท้ายแหละ กะลาสีชุดผมตรงนี้ป่าวะ ไม่เคยมีนี่ นี่กะลาสีด้านล่าง กระบอกกะลาสี ถุงเท้าอะไรวะ เดี๋ยว เอาไปดูกันดิ เฮ้ยกะลาสีแต่งไงวะ อ๋อนี่นี่ อ้าวเฮ้ย กะลาสีอ๋อเท้าสั้นนะ ป่ะ นอนลาช่วยชุดกะลาสีนะ ฟรี ฟรีสไตล์ ทรงผม ขึ้นใต้น้ำไม่มีชุดเดท ด้านบนกะลาสี ด้านล่างกะลาสี ถุงเท้าอ๋อจิบหายรองเท้าเนี่ยนี่ถุงเท้านี่รองเท้า กิติมะไม่ใช่ อันไหนวะ นี่ เสร็จแล้วครับโอเคลาไปด้วยชุดกีฬาสีของ Niki นะครับสำหรับวันนี้ก็ ใครจะเล่นก็โหลดได้ครับไลน์ Niki อ่ะพิมพ์มาเลย เกมแต่งตัวแนว <laughs> ผมมาเล่นคลายเครียด โอเคอุปฉลามโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาแค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเออผมลืมบอกไป ยังแก้ปัญหาเสียงนี่นะไม่ได้เลยนะ ก็โปรแกรมที่ผมใช้อัดก็ Movie Sense นะใครที่รู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้ก็ขอแนะนำด้วย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ